วันนี้วันที่1เนาะหลังจากที่เมื่อวาน ได้เคลียร์ต้นไม้ออกไปแล้วเนาะก็อย่างที่เห็นว่าตัวบ้านนะคะก็คืออย่างที่เห็นว่าหลังคาเสียหายค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็หน้าต่างตรงนั้นนะคะ ก็ เมื่อวานเขาก็ช่วยเอาพลาสติกผ้าอะไรอะเขาเรียกคลุมมาไว้ก่อนนะคะเผื่อฝนตกแต่ปรากฏว่ามันไม่อยู่ ตอนนี้เราก็ มีเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งที่เขาจะมาปิดหน้าต่างให้นะคะวันนี้แต่ว่าเดี๋ยวเขาไปทำอีกบ้านหนึ่งก่อนทำเสร็จแล้วก็มาทำที่เรานะคะหวังว่า ฝนจะไม่ตกนะคะ วันนี้พายุ กลายเป็นว่าพายุไม่ได้แรงมากนะคะแต่ว่า เขาเรียกอะไร ไม่ค่อยกล้าออกไปข้างนอกเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ากระเบื้องมันยังค้างๆอยู่นะคะ กลัวมันปลิวมาลอยมาขัดนะคะก็เลย ไม่ได้ออกไปข้างนอกตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มาทำประตูหน้าต่างให้นะคะแต่ว่ายังไม่ได้ทำแบบเต็มที่นะคะแค่มาเอากระดานมาปิดเฉยๆเพราะว่า เราใช้แผ่นยางอันนี้ค่ะ นี่เนาะปิดไว้แต่ว่าลมแรงมันก็ตีไปหมดเลยทีนี้เขาก็เลยต้องมาวันนี้เราก็เคลียร์ตรงบริเวณนั้นไปชั่วคราวนะคะ พวกเศษอิฐเศษปูนต่างๆนะตอนนี้ก็เลย เพื่อให้เขาสะดวกมาปิดไม้ให้เนาะตอนนี้เขาทำอยู่ค่ะเพราะว่าทำตรงนี้เสร็จเนี่ยเขาถึงจะ พรุ่งนี้ประกันมาดูพอมาดูแล้วเขาถึงจะ ประกันเขาก็จะจัดหาบริษัทมา ทำ กลับให้เหมือนเดิมนะคะแต่ตอนนี้กว่าเขาจะทำก็ต้องหาอะไรปิดไว้ก่อนเพราะว่าอากาศหนาวแล้วก็ กลัวฝนตกนะคะเดี๋ยวมันจะเสียหายไปมากกว่านี้ วันที่2กุมภานะคะ ตอนนี้ วันนี้ไม่เมื่อคืนโชคดี ไม่มีฝนแล้วก็ลมหยุดนะคะ แล้วก็วันนี้ มิสเตอร์แกรี่อเล็กซานเดอร์ก็มาซ่อมหลังคาให้ เขามาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ตั้งแต่7:30เนาะ ดูค่ะ มันเมื่อวานเขาทำให้ไม่ได้ เพราะมันต้องปีนขึ้นไปบนหลังคาแบบนี้นะคะ มันจะอันตรายถ้ามีลม ดูนะคะ ก็คือหลังคา รั่วไปแบบนี้ แล้วก็ตอนนี้เขาก็ซื้อไม้แล้วก็ เอามาทำบนนี้นะคะ <laughs> มันน่ากลัวนะทุกคนขึ้นไปทำเวลาลมแรงอ่ะ คือหลังคาก็ต้องทำแบบนี้เนาะ ก็โชคดีค่ะ ที่เรามี เขาเรียกอะไร คนในพื้นที่ที่เราใช้บริการอยู่ตลอดนะคะ พอเราโทรปุ๊บเขาก็มาให้ทันทีเลยนะคะ เพราะถือว่าเป็นลูกค้า ประจำนะคะ ก็ นะคะ ก็ตามนี้เนาะ วันนี้โชคดีค่ะ ฝนไม่ตกแดด
Is anything falling or did he just throw them off?
No, I think they
So that's the roll he's got up there will be the felt. So that's what he'll be putting on.
ใกล้แล้วค่ะ โอเค อัปเดตล่าสุดเนาะ ตอนนี้ปิดรูไปแล้ว นะคะ ปิดรูไปแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ใส่เขาเรียกอะไร ใส่ ที่กัน ไม่ให้น้ำเข้าบ้านนะคะ เขาใส่ไปก่อนแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือน้ำไม่เข้าบ้านแล้วแน่นอนนะคะ แล้วก็เขาก็จะปิดไปเรื่อยๆ แต่ว่าไอตัวกระเบื้องอันเล็กๆอะค่ะ เขาก็ใส่ไปเรื่อยๆ แล้วก็แต่ว่าที่แน่ๆ มัน waterproof แล้วตอนนี้มันก็คือไม่น้ำไม่เข้าแล้วนะคะ แต่ก็ยังทำไม่เสร็จ รอยขีดตรงนั้นคือ รอยขีดยาวตรงนั้นคือเป็นรอย ต้นไม้ที่ฟาดลงมาเนาะ แต่ว่าน่าจะฝนตกก็น่าจะชะออกไปแหละ คิดว่าจะล้างออกไปเนาะ เดี๋ยว งานใหญ่ <laughs> นาง